ญาญ่าแง้มชัดๆวาเลนไทน์นี้มีลุ้นโดนณเดชน์ขอแต่งมั้ย นางเอกญาญ่าอุรัสยา เปิดใจอัปเดตความรักกับหวานใจณเดชน์คุกิมิยะวาเลนไทน์นี้จะมีขอแต่งงานตามรอยคู่เพื่อนซี้อย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่ไหมญาญ่าเผยว่าวาเลนไทน์ปีนี้มีงานรออยู่แล้ว แต่กำลังหาจังหวะเวลาให้ได้เจอกันอยู่ มั่นใจว่าพี่แบร์ไม่มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในวันนั้นแน่ๆ ส่วนเรื่องวันวิวาห์ของเพื่อนซี้คิมเบอร์รี่ด้านนุงย่าก็เผยว่าล็อกคิวทั้ง2วันไว้เป็นที่เรียบร้อย เตรียมฝีเท้าอย่างดีก่อนจะลั่นช่อดอกไม้เจ้าสาวต้องเป็นของหนู แถมเร็วๆนี้เตรียมจัดปาร์ตี้สละโสดให้คิมด้วย กำลังหาวันที่ลงตัวกันอยู่ เพราะเพื่อนแต่ละคนหาคิวกันค่อนข้างยากมาก